การถูกเอาคืนนะเรื่องนี้เป็นเรื่องเก่าหรือเรื่องใหม่เป็นคดีเก่าๆที่ก่อเหตุไว้สุดท้ายก็ภูพรั่งพุ่งขึ้นมานะจริงๆแล้วก็เป็นศึกในสำนักงานตำรวจแห่งชาติอีกยกหนึ่งนะครับที่คราวนี้ทั้งต่ำทั้งโจกนะครับรอดยากเลยทีเดียว สวัสดีครับบาพบกับผมเทืศักจิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวนะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของเมียบิ๊กโจ๊กที่แน่นอนกำลังลามเข้าสู่เรื่องของบิ๊กโจ๊กอีกรอบหนึง่งคือต้องบอกงี้ครับว่าตัวผมเนี่ยสนิทกับบิ๊กโจ๊กเนี่ยตั้งแต่ปี6 น่าจะเป็นปี63สนะครับสนิทกันตั้งแต่ตอนที่พี่โจ๊กเนี่ยเรียกได้ว่าไม่แทบจะไม่มีใครครบเลยตอนนั้นเพราะว่าเขาไปอยู่ประจำสำนักนาย,ยกนะครับก็กินวายกินอะไรด้วยกันตลอดนะครับตอนนั้นเนี่ยที่มาสนิทกันเนี่ยก็เพราะว่าผมเนี่ยได้มีการไปดําเนินการกับพลเอจกจักรทิพย์ชัยจินดานะครับหลังจากนั้นผมก็ได้มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันนะครับแล้วก็ เอาข้อมูลบางอย่างเนี่ยมามาจากมาจากทางเขาก็ต้องยอมรับนะครับแล้วก็มีการดําเนินคดีแต่คนอาจจะมองว่าผมเนี่ยไปรับงานจากบิ๊กโจ๊กเพื่อที่จะไปดําเนินคดีบิ๊กแป๊อันนี้ไม่ไม,ไม่จริงเพราะว่ามันเรื่องจากมีคนมาร้องเรียนก่อนนะครับแล้วเรื่องต่อมาเนี่ยเอาสมมติว่าเรื่องผลิตต่อสักสุขวิมลน,นะครับการที่ผมไปดําเนินการอะไรต่างๆแจ้งความผลิตต่อสักเนี่ยจริงไม่ได้มีผลอะไรกับพี่โจ๊กเลยไม่ได้มีผลช่วยให้พี่โจ๊กเนี่ย ในการที่จะได้เป็นผบตรในตอนนั้นหรือในตอนนี้จะได้กลับมาไม่มีผลเลยนะครับแต่ว่าผมมองว่ามันเป็นการทําให้เขายิ่งแย่ด้วยซ้ําเพราะว่าไอ้ตอนนั้นน่ะมันเป็นเหมือนกับเป็นข้อต่อรองสำคัญสําหรับบิ๊กโจ๊กในการที่จะดําเนินคดีดบิ๊กต่อนะครับตอนนั้นเขาน่าจะไปอยู่กับทางสํานักนาย,ยก,กานะครับทีนี้เนี่ยในการที่ผมเอามาเปิดแล้วเนี่ยเปิดว่าเนี่ยเรามีผังการเงินอะไรก็แล้วแต่นะครับพี่โจ๊กไม่มีข้อต่อรองแล้วนะนะครับแล้วก็ผมตีพี่ต่อยิ่งตีไปเยอะเท่าไหร่ พี่โจ๊กก็ยิ่งแย่ก็เห็นผลไว้ครับพอพอผมยิ่งทําไปพี่โจ๊กก็กลายเป็นคนซวยมารับเคาะกรรมนะครับจริงๆแล้วพี่โจ๊กอ่ะเขาเคยบอกผมว่าเขาอยากให้ผมมาหยุดด้วยซ้ําหยุดอย่าไปตีบิ๊กต่อเพราะว่ายิ่งไปตีบิ๊กต่อเนี่ยเขาโอกาสจะกลับมาก็ยิ่งยากนะครับแต่ผมก็ไม่ได้เชื่อนะครับเพราะว่าไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ยเราเราไม่ได้หวังที่จะให้เขาดีใจหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แต่เพีงเยงแต่ว่าผมไม่ไปตีพี่โจ๊กด้วยตัวเองเท่านั้นเองนะครับ,รบเพราะว่า,าเรารู้จักกันมา รู้จักกันมาแล้ววันหนึ่งเขาแย่นะครับแล้วเราไปขย้าซ้ําเขาไปเฉวยโอกาสตอนนี้ไปเล่นงานเขาเนี่ยผมผมไม่ชอบอย่างนี้อยู่แล้วนะครับมผมขออนุญาตถามคําถามอีกหนึ่งคำถามเลยผมจะไปเรื่องอื่นละเอาเอาตัวนี้ให้เคลียร์ผมอยากรู้อย่อยาว่ากันนะผมถามจริงๆอ่ะคุณออกตัวปะ่ะไอ้เงินเจ็ดสิบล้านนั่นอะ่ะเป็นไปได้ไหมว่าคุณอาจจะไปรับเงินใครมามแล้วไปตีคุณชูวิทย์หรือเปล่า มันมันไม่ได้เกี่ยวกับช่วงทำลายไม่ใช่เลยครับไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่ครับเ,เงินก้อนเนี้ยเข้ามาเข้ามาก่อนที่จะมีเรื่องของพี่ชูวิทย์นานมากนะครับมันไมีดูทำลายแต่การโอนได้เลยครับไม่ใช่ว่าแบบคือมีคนบอกว่าคุณไปรับงานมาเลยมาตีคุณชูวิทย์ไงที่มาของเงินเนี่ยมันมีที่มาชัดเจนครับมันมีหลักฐานการโอนเงินนะครับจากคนที่เป็นลูกความผมนะครับโอนมาที่ทางทางผมโดยตรง นะมันไม่ได้ว่ามาจากเงินจากไหนมาก,ก็ไม่รู้แล้วผมไม่ฝากธนาคารไอ้ที่อย่างนั้นอ่ะมันชัดเจนว่ามีรัลบ,ลบลมคมไหนบอกว่าปปงต้องตรวจสอบแล้วแต่ของผมมันเป็นเส้นเงินที่มาเงินเขาคือเงินสุจริตนะครับเงินสุจริตมาแต่เพีงเยงแต่ว่าเขาต้องหาวิธีในการเอามาเข้ามาในไทยให้ได้เท่านั้นเองนะครับมันก็เลยต้องมีวิธีการในการทําโปรเจกต์อะไรต่างๆเพื่อที่จะโอนเงินเข้ามาโดยที่ไม่ต้องเสียภาษี40%เนะครับเพราะฉะนั้นคือคุณบอกว่าไปเช็คทำรายได้เช็คทำรายได้ก็อยู่กงนช่วงกับที่คุณมีปัญหาคุณชิต เคลียเรียบร้อยแล้วครับก็พี่ชูวิทย์เขาก็บอกว่าเขาเข้าใจผมผิดในเรื่องของเว็บพนันนะครับคือต้องต้องอย่างนี้ครับไอ้ผมเนี่ยนะถ้าเกิดว่าผมเป็นคนที่ยุ่งเกี่ยวกับเว็บพนันหรือไม่ใสจริงๆนะครับแล้วเกิด ใครจะบ้าไปตีผอะตะลอครับนะรับรองเขาเล่นผมแน่นะครับที่ผ่านมาเนี่ยผมหลุดรอดไปได้ไม่ไปโดนคดีฟ้องเงินกับวิกโจ้เนี่ยผมไม่เคยยุ่งเกี่ยวในเรื่องของเงินนะครับหรือเว็บอะไรก็แล้วแต่นะครับผมไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวพวกนี้ผมถึงมั่นใจในตัวเองแล้วก็สามารถที่จะไปดําเนินการกับเจ้าที่ตํารวจระดับยศใหญ่ๆได้โดยที่ไม่ได้กลัวครับขอแท็ก่อได้ไหมคะสรุกเราได้เอาทองนะมันยังไงคี่ รไเรื่องจริงค่ะนถ้าเกิดว่าอะไรที่สอขอให้ทนายเรื่องต้นที่ทนายเกบนนะพี่ก็เดี๋ยวขอให้ทนายนะคะเรื่องถ้าเกิดเสียหายหรืออะไรที่ขอมออให้เป็นทนายนะคะประเด็นเรื่องขินาทีนีาณองนกน่ประเด็นเรื่องอไรินี่เราได้มาได้ยังไงะครับพี่ พี่เที่เป็นทาอะไรนะคะคือตอ้เขาเขาเขาอ้างว่ามีก็ทีขอขอสิ่งไหมครับพี่ขอขอเรื่องกีกาองนครับพี่มีสักส่ท่าคชอบทงอะไรอ่ะแต่ก็ยืนยัน้จริงว่าไม่ได้เป็นความจริงใช่ไหมครับพี่เก่เปิ้นต้นมีการดแ้แล้ก็ได้พูดคุยกับเขาก่อน มาแล้วค่ะทนายเดินมาก่อนค่ะไปเขาเขยค่ะทนายให้สัมภาษณ์ได้ไหมให้สัมภาษณ์ได้เลยค่ะอยากจะชี้แจงอะไรไหมคะครับครับก็มาพบพบกับนคณะสอบสวนเพื่อมอบตัวนะฮะตามหมายจับครับผมทางนี้เลยขอทางหมายถ่วงกันับขอทางนี้ครับ พี่ครับขออนุญาตครับพี่ครับปรากฏว่าผู้เสียหายซึ่งเป็นอาจารย์พิเศษโรงเรียนในร้อยนะครับสำปราน,เ,นเข้าแจ้งความกับสอนอรประขนงผิดกับปรรยาของวิจโจกนะครับซึ่งปรากฏว่าเข้าไปในคอนโดแล้วก็ทำการลักทรัพยนะ์ทองทรั์สินความเสียหายประมาณ5ล้านบาทที่ซอยสุขุมวิท101 นแขวงบางจากเขตพระะขนงกรุงเทพมหานครเมื่อวันที่18สิงหาคม2567ที่ผ่านมาประกับประกอบกับนาฬิกาหรูยี่ห้อปาเต็กฟิลิปสองเรือนกระเป๋าสภายและเอกสารต่างๆถูกกล่าวหาว่าหายหลายรายการน,นะครับแล้วก็มีการเรียกให้นางสาว ธนั t เพิ่งเป็นอาจารย์พิเศษอยู่ในร้อยสามพรานเนี่ยมาให้ปากคํารวมทั้งเก็บหลักฐานกรณีแจ้งความเอาผิดเมียของบิ๊กโจ๊กนะครับที่คอนโดมิเนียมนะครับซึ่งต่อมาก็มีการออกหมายจับนะครับแล้วก็เจ้าตัวก็มอบตัวนะครับแล้วก็อ้างว่าทองคําจำนวน120บาทและเงินห0 0 0นบาทและ,ะที่นางธนะนัาและสามี เตรียมไว้ในการแต่งงานปี68นั้นปรากฏว่าได้ลืมกระเป๋าถือสีดำเป็นนาฬิการหรู2องเรือนแล้วมีเอกาสารสำคัญเช่นใบาขายทองการซื้อขายเฟอร์นิเจอร์แล้วก็อื่นๆนะซึ่งต่อมาก็เข้าทำการมอบตัวแล้วก็ไปออกรายการโทรทัศน์นะครับต่อมาก็สารก็มีการออกหมายจับนะครับเมียของบิ๊กโจก๊กนะครับซึ่งสามีของนางสาวธนัฐาเนี่ย ก็เป็นตำรวจยศพันตำรวจโทแล้วก็เป็นเป็นอาจารย์พิเศษในโรงเรียนในร้อยสำพราญด้วยเรื่องนี้นะครับมีคนตั้งข้อสงสัยมันเกิดอะไรขึ้นบิ๊กโจ๊ดสร้างเรื่องเฉานะธนัดถาเนี่ยก็อ้างว่านะครับภรยาของบิ๊กโจ๊กเนี่ยซึ่งเป็นแฟนเก่าของสามีตัวเองเนี่ยนะได้ไปขโมยของ,ลของแล้วก็ต่อมาก็ มีชู้นะฮะประมาณนั้นนะฮะซึ่งก็เป็นข้อกล่าวหาที่เกิดขึ้นแต่ะะเรื่องของบิ๊กโจ๊กสังเกตไหมฮะที่ผ่านมาบิ๊กโจ๊กพยายามลากคดีเขาเองคดีของตัวเองฮะที่โดนเอาผิดเรื่องของเว็บพนันเนี่ยไปให้ทางปปชซึ่งตํารวจก็ทําการสอบสวนในคดีนี้นะ,ะไปถึงเส้นเงินซึ่งมาถึงคอนโดดังกล่าวมีการจ่ายเงินที่คอนโดนะ,ะจ่ายค่าน้ําค่าไฟที่คอนโดนี้ และไปไปมามานะนางสาวนาธนัฐาก็อ้างว่ามีการเอาทรัพย์สินนะมาฟอกเอามาซ่อนในคอนโดมิเนียมของตนเองด้วยแล้วก็เอาคี์การ์ดไปด้วยนะครับเรื่องนี้ก็โกโซบิกฮะแต่คุณส่วนจำได้ไหมครับบิ๊กโจ๊กได้ให้ทนายตั้มนะไปร้องเรียนเอาผิดนะบิกต่อแล้วก็ลามไปบิ๊กตาย บิ๊กต่อเกษียณอายุราชการไปบิ๊กตายขึ้นมาแทนงานนี้ทั้งต่ำทั้งโจกนะครับก็ถูกเอาคืนนะครับการถูกเอาคืนเนเรื่องนี้เป็นเรื่องเก่าหรือเรื่องใหม่เป็นคดีเก่าเก่าที่ก่อเหตุไว้สุดท้ายก็ผูพรั่งพุ่งขึ้นมานะจริงๆรงแล้วก็เป็นศึกในสำนักงานตำรวจแห่งชาติอีกยกหนึ่งนะครับที่คราวนี้ทั้งต่ำทั้งโจกนะครับรอดยาก เยทีีดวขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อกัอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเทอรศักดิจ์จิมกิดวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ก็ไม่สำคัญคุณค่าของคนเท่ากัน